ชมรมวิจารณ์บันเทิงร่วมกับกระทรวงวัฒนธรรมและ THACCA จัดงานประกาศผลรางวัลภาพยนตร์ไทยยอดเยี่ยมครั้งที่ 33 ประจำปี 2567 โดยปีนี้มีการปรับประเภทรางวัลเหลือเพียง 2 ประเภทได้แก่ รางวัลภาพยนตร์ไทยแห่งปี 5 รางวัล ซึ่งตาคลี เจเนซิส วิมานหนาม เชคสเปียร์ต้องตาย อำนาจศรัทธาอนาคตและหลานม่า คว้ารางวัลไป และรางวัลภาพยนตร์สั้นไทยแห่งปี 10 รางวัล นอกจากนี้หลานม่ายังคว้ารางวัล Grand Jury Prize ไปครองอีกด้วย โดยมีคุณปัญญา นิ่มเจริญพงษ์ได้รับรางวัลเกียรติคุณแห่งความสำเร็จในงานนี้ด้วยครับ
คือ อย่างที่ผมบอก เราจะเปลี่ยนรูปแบบและเนื้อหาและตัวรางวัลคุณเห็นดีไซน์ใหม่ไหมครับ ดีไซน์เก่าถูกออกแบบโดยคุณทิวาสารจุทะ เจ้าของนิตยสารสีสัน แล้วผมรู้สึกว่ามันเทอะทะ ผมอยากให้ได้ ดีไซน์ที่มันจับได้ด้วยมือเดียว คุณเห็นแล้วรางวัลนั่นคือการเปลี่ยนแปลงข้อแรกข้อที่สองเราก๊อปปี้ออสการ์ลูกโลกทองคำหรือแกรมมี่ก็คือแยกสาขารางวัล ตอนนี้เรากลับไปทำเหมือนคานฟิล์มมี5รางวัลใหญ่แค่นั้นแต่เป็นรางวัลเดียวคือ The Best Picture of the Year นึกออกไหมฮะด้วยเหตุผลหนึ่งเราต้องการให้การประกาศมันกระชับไม่เยินเยอะสองก็คืองบประมาณ เพราะชมรมวิจารณ์บันเทิงเป็นองค์กรที่ไม่ได้จดทะเบียนตามกฎหมายเป็นสมาคม เราต้องมีสปอนเซอร์ เพราะนั้นเราไม่ได้แสวงหากำไรเพราะนั้น อะไรที่มันทำให้ กระชับและสั้นได้โดยใช้งบประมาณคือมี500,000ก็ทำ500,000มี2 ล้านก็ทำ2 ล้าน ซอฟต์พาวเวอร์ให้มา10 ล้านเหมือนงานสุพรรณหงส์เราก็จะทำ10 ล้าน แต่ทั้งหมดไม่ได้เพื่อผลประโยชน์นะครับ นี่คือจุดยืนชมรมวิจารณ์บันเทิงที่เราทำมา38 ปีแล้วยังใช้จุดยืนนี้ เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงที่คุณเห็นทั้งหมดเนี่ย เราจัดฉายหนังที่ได้รับการ ตัดสินว่าชนะเลิศ5 เรื่องที่โรงของ โรงแรมแห่งนี้ แล้วมีเสวนาแล้วเราก็มอบรางวัลและปาร์ตี้ นี่คือ celebrate party นะครับ คนทำหนังไทยกับคนในวงการค่ายหนังที่เหลือ เขาจะมาหรือไม่มา เราเคารพในสิทธิการตัดสินใจเขา เอาแค่นี้แหละ แล้วมันอบอุ่น อย่าถามเยอะว่าทำไมคือ มันเป็นการให้เกียรติคนทำหนังไทย พวกที่ไม่ได้ เขาจะมาหรือไม่มาแล้วแต่สปิริตเขา น้อยกว่านี้ผมก็จัด แล้วรางวัลก็จะเป็นอย่างนี้แหละ มันเป็นเรื่องของคณะกรรมการซึ่งผมไม่ได้ยุ่งเลยในฐานะประธาน กรรมการทั้งหมดที่เป็นสมาชิกชมรมวิจารณ์บันเทิงเขาดูหนัง ผมไม่รู้ปี 67 สมมติ 58 เรื่อง เขาดู 58 เรื่องแล้วเขาเลือก ลงมติกันเลยว่า 5 เรื่องที่ชนะคือเรื่องอะไรนะครับ เดี๋ยวคุณนอกรอบท่านผู้สื่อข่าวยังอยู่ คนที่เป็นประธานคณะกรรมการชื่อวิโรจน์เป็นอาจารย์สอนภาพยนตร์เป็นด็อกเตอร์นะครับ แต่มันเป็นศาสตราจารย์อ่ะมันต้อง PhD เรื่องภาพยนตร์น่ะ คุณถามก็เลยได้ไปจ่ออีกทีนะครับ คือเราจะเปลี่ยนรูปแบบและเนื้อหาและวิธีการจัดงานทั้งหมด ส่วน public จะรับหรือไม่รับ ด่ามาที่ชมรมได้เราฟังหมด แต่อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ แล้วเราจะยึดอย่างนี้ไปก่อน ซึ่งที่ผมบอกแล้วไงการเปลี่ยนแปลงเป็นนิรันดร์ Time is gonna change อีกทีผมก็ตายห่าแล้ว ผม 72 แล้ว เจนใหม่ผู้กำกับวงการหนัง เขาจะทำไง นักวิจารณ์ทำไง เป็นเรื่องของคนเจน XYZ LGBTQ เดี๋ยวนี้หนังชายรักชายหญิงรักหญิง เมื่อก่อนทำมาอุ้ยตายไม่ได้ เดี๋ยวนี้มัน open แล้ว เซ็นเซอร์หนังไม่มีแล้วมีแต่ให้เรตติ้ง ไม่มีแบนหนังแล้วนะครับ แต่ถ้าคุณมีปัญหากับข้อกฎหมาย คุณต้องโดนฟ้องหมิ่นประมาทละเมิดไปผจญกันเอาเอง ผมเป็นประธานคณะกรรมการเซ็นเซอร์ชุดปัจจุบันของกระทรวงวัฒนธรรม เราไม่ได้แบนหนังแล้วครับ ไม่มีการแบนหนังแล้วครับ แล้วถ้าพรบภาพยนตร์ฉบับใหม่ซึ่งกระทรวงวัฒนธรรมจะเสนอ มันผ่านสภา ต่อไปนี้ไม่มีการเซ็นเซอร์หนังเลยครับ ไปดูแลกันเอง แม้กระทั่งหนัง sensitive ที่ไปแตะสถาบันไม่ว่าสถาบันไหน มึงไปติดคุกกันเองกูไม่เกี่ยว ใครอยากเข้าไปอยู่ในคุกก็เอา อยากฟ้องหมิ่นประมาทก็เอา เรียกค่าเสียหายทางแพ่งก็ไปเผชิญกันเองนะครับ คุณต้องดูแลกันเองในอนาคตถ้าโลกมันเปลี่ยน ไม่ใช่เรื่องของคนรุ่นผมนึงเขาเรียกว่า ภาษาชาวบ้านคือไอ้แก่ ภาษายุคสมัยใหม่เขาเรียกพวกโอสกูล ผมเอาแล้ว เข้าใจคำว่าเอาไหมครับ คือเด็กรุ่นใหม่ผู้กำกับรุ่นใหม่ที่อยู่ในห้องนี้กว่าครึ่ง ไม่รู้จักผม ไม่เคยดูขังแปดและซุ้มมือปืน แล้วคุณจะไปน้อยใจเด็กรุ่นใหม่ได้ไงว่า นั่นคือเหตุผลที่ผมตัดสินใจเปลี่ยนรูปแบบและเนื้อหาทั้งหมดของการแจกรางวัลแม้กระทั่งตัวดีไซน์รางวัล ผมอยู่วงการนี้มา 45 ปี เป็นตั้งแต่นักข่าวบันเทิง เป็นนักวิจารณ์หนัง เป็นผู้กำกับหนัง ก่อตั้งสมาพันธ์ภาพยนตร์ ก่อตั้งสมาคมผู้กำกับ เพราะฉะนั้น ใครมาบอกว่าผมไม่รู้ตื้นลึกหนาบาง ผมทะเลาะด้วยหมดนะ มีปัญหามาบอกผมเลยว่าเฮ้ย แต่ อย่าล้ำเส้น นี่ไม่ใช่เรื่องท้าทายนะครับผมยืนยันจุดยืนผมพวกคุณเป็นสื่อรุ่นใหม่ ทั้งหมดที่ยืนต่อหน้าผมเนี่ย ผมว่ากว่าครึ่งไม่รู้จักผมหรอก ผมทำขังแปลกกับซุ้มมือปืนอ่ะ ยังไม่10 ขวบเลยอันนี้ไม่ใช่บูลลี่นะครับ มันเป็นเรื่องของยุคสมัย เมื่อก่อนหนังชายรักชายเนี่ยอย่าว่าแต่ฉายเลยสร้างยังไม่มีนายทุนให้สร้างเลยเขาไม่กล้า แต่โลกมันเปลี่ยนแล้วคุณเห็นไหม เนี่ยกฎหมายสมรสข้ามเพศ ทำไม เกย์ดังของประเทศนี้ประกาศแต่งงานกันเป็นละลูกละนาดเลยผู้กำกับหนังไทยที่เป็นเกย์ก็มีนะครับ อย่าให้ผมระบุเป็นเรื่องส่วนตัวเขา เขาจะเป็นน่ะมีอะไรเปล่า <laughs> ยังไม่มี feedback แต่เดี๋ยวมีแน่ทัวร์จะลงเปล่ามีแน่ แล้วแถลงอีกอัน31 ธันวาผมลงจากตำแหน่งประธานชมรมแล้ว ใครจะขึ้นมาเป็นคนใหม่ยังไม่รู้ต้องไปประชุมแล้วจะแถลงเป็นทางการอีกที นะครับ เพราะผมประกาศตั้งแต่วันรับตำแหน่งจากพี่นครแล้วว่าผมจะอยู่ในตำแหน่งแค่2 ปี
ก็คือผมรู้สึกว่าเหมือนกับความสัมพันธ์ของนักวิจารณ์กับคนทำหนังครับมันเป็นความสัมพันธ์ที่พิเศษเพราะผมรู้สึกว่านักวิจารณ์เนี่ยแทบจะเป็นเหมือนกับว่าเพื่อนแท้เพียงคนเดียวเลยของคนทำหนังในท่ามคือเพราะว่า เหมือนกับนักวิจารณ์เนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับพูดความคิดความอ่านของตัวเองจริงๆโดยไม่มีความเกรงใจอะไรประมาณนี้ครับเอกก็เลยรู้สึกว่าเหมือนกับใน ecosystem เนี้ยนักวิจารณ์กับคนทำหนังครับมันมีความจำเป็นพึ่งพาอาศัยกันเพื่อจะให้เราพัฒนาตัวเองไปข้างหน้าด้วย แล้วก็รู้สึกยินดีที่ได้รับรางวัลนี้ ซึ่งก็รู้สึกจริงๆว่ามันเป็นงานของคนรักหนังอะฮะ มันสัมผัสได้จริงๆ
ดีใจมากๆครับที่รับรางวัลนี้เพราะก็คล้ายๆที่เอกบอกรู้สึกว่านักวิจารณ์น่าจะเป็นกลุ่มคนดูที่แบบมาตรฐานสูงมากแล้วก็การที่เขามอบรางวัลนี้ให้กับพวกเราก็ถือเป็นเกียรติมากครับ
ค่ะอันนี้ต้องบอกว่าเห็นด้วยนะคะว่านักวิจารณ์เนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด เพราะว่าเป็นสะพานเชื่อมระหว่างคนดูกับคนทำหนัง โดยเฉพาะหนังอย่างเราที่ไม่ได้มีงบโปรโมทอะไรเนี่ยเราเวลาเราได้รีวิวดีๆเนี่ยมันช่วยอย่างมหาศาลเลย นะคะก็รู้สึกขอบคุณและซาบซึ้งมากๆอันนี้นะคะงานนี้ให้กำลังใจเนี่ยดีที่สุด ค่ะ
ผมว่า ก็อย่างที่น้องๆพูดหรือพี่ๆพูดนะครับผมว่าก็ การวิจารณ์มันก็ทำให้ มุมมองหรือมิติของหนังมันเพิ่มมากขึ้นในศักยภาพของนักวิจารณ์ที่ดูหนังมาเยอะ บางครั้งในหนังที่เราทำกันมาเนี่ยครับมุมมองมันอาจจะเป็นสิ่งที่เราต้องนำเสนอตาม structure หรือตามบทที่ภาพยนตร์เราต้องการนำเสนอ แต่บางมุมที่มันสะท้อนภาพของการเมืองหรือสังคมออกไปเนี่ยฮะนักวิจารณ์บางท่านไปตีความทำให้มิติของสิ่งที่เราทำมันมากยิ่งขึ้น ผมถือว่าเป็นการช่วยเหลือทำให้ภาพยนตร์มันมีคุณค่ามากขึ้นครับ ก็ขอบคุณการวิจารณ์ของชมรมวิจารณ์ด้วยครับ
จริงๆ เช่นเดียวกันเลยค่ะ อยากได้รางวัลนี้มากเลยค่ะ มันแบบมันดูแหลมคมดีมันดูเท่ค่ะ
อ๋อฟาดหัวคนได้นะคะป้องกันตัวได้นะคะ
เขาบอกมัน เป็นปากกาคอแรง
ใช่
ป้องกันตัวได้
ใช้เป็นอาวุธทางร่างกายและทางสมองได้ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับก็ เช่นเดียวกับทุกท่านครับ แล้วก็จริง ๆ การทำหนังมันใช้เวลานาน แล้วก็ลืมไปสักพักแล้วว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในระหว่างทำภาพยนตร์มันเกิดอะไรขึ้นบ้าง แต่ว่าพอมันมีรางวัลที่ได้รับแบบจริงๆมันนึกย้อนถึง
อืม
ช่วงเวลาที่เราได้ทำภาพยนตร์ แล้วก็รู้สึกถึงคำขอบคุณมากมายให้กับทีมงานแล้วก็ทุกๆท่านก็ขอบคุณมาก
รู้สึกว่า ท้าทายอ่ะหมายถึงว่าอ๋อได้ครับคือรู้สึกว่าเป็นคนทำหนังอ่ะมันท้าทายเพราะว่า ทำหนังให้ดีมันยาก แล้วก็ทุกคนไทยที่เป็นคนดูเขาก็มีสิทธิ์ที่จะดูหนังจากประเทศไหนก็ได้ไม่ต้องประเทศไทยก็ได้อะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าดีใจถ้าสมมติว่าพวกเรายังทำหนังแล้วคนไทยยังได้ดูอยู่อะแล้วก็รู้สึกว่า ก็เพราะว่าก็ยังไงก็เป็นกลุ่มคนดูหลักอ่ะที่เราผมเองนะก็อยากจะเอาชนะให้ได้
อยากจะบอกว่าถ้าเลิกแบนหนังไทยนะคะ เลิกแบนหนังไทยเพราะ เราต่อสู้กันมาเนี่ยตั้งแต่จามบรรจงพี่เชิดทรงศรีหลายคนมาถึงรุ่นดิฉัน ฉันก็สู้มา30 ปีมันก็ยังเหมือนกับไม่มีอะไรดีขึ้นนะคะในระดับหนึ่งมันค่อนข้าง น่าสิ้นหวังแต่ขณะเดียวกันเนี่ยพอดีดิฉันก็ทำเทศกาลภาพยนตร์และมีโรงภาพยนตร์อาร์ตเฮาส์ก็จะได้เห็นหนังที่ส่งเข้ามาที่ไม่ได้อยู่ในระบบเลยที่คุณดูแล้วคุณจะอึ้งแล้วก็ทึ่งแล้วก็ตกตะลึง เราไม่ โดยเฉพาะแอนิเมชันนะคะที่มันทั้งสวยทั้ง dark ทั้งอะไรแต่บอกได้เลยว่าศักยภาพหนังไทยเนี่ยมหาศาล เพียงแต่ว่าโอกาสไม่มี แล้วก็ ขอให้เลิกแบนหนัง แล้วก็เลิก ไม่ต้องลงทุนอะไรมากกับหนังไทยนะคะง่ายๆคุณเลิกทำร้ายเรา เลิกแบนหนังแล้วก็เลิกกฎหมาย ที่เกี่ยวกับหมิ่นประมาทบุคคลสาธารณะโทษทีรวมทั้ง112ด้วยนะคะดิฉันพูดไม่ให้คนตื่นเต้นไม่ให้เครียดนะคะแต่ว่าเราจะทำหนังประวัติศาสตร์ไม่ได้ถ้าไม่ทำสิ่งนี้แล้วมันก็ไม่ดีกับสถาบันเองด้วยเพราะมันถูกเอามาใช้เป็นอาวุธที่ทำร้ายสถาบันอีกที นะคะมันสร้างความสับสนมากมายในสังคมไทยและมันจะทำให้หนังไทย ดิฉันเองอยากทำมากเลยอยุธยาล่มเนี่ย ทุกคนใฝ่ฝันทรมาของสังคมไทยแต่เราแตะต้องไม่ได้ มันคืออะไรนะคะขอโทษที่มาพูดเรื่องหนักแบบนี้แต่ว่าคุณถามเองว่าอะไรทำให้หนังไทยไปได้ดีคุณเลิกสองอย่างนี้แล้วดิฉันรับประกันมันจะระเบิดเถิดเทิงเพราะว่ามันมีความสามารถอยู่ข้างนอกนี่เยอะแยะเลยค่ะเพราะเราเห็นมันมีอยู่ ค่ะนายทุนจะได้ลงทุนกับหนังเหล่านี้ใช่ว่าเขาก็กลัวเหมือนกันใช่ไหมคะโดนแบนนี่มัน แย่มากๆโทษทีนะคะพูดน่ากลัว
จริงๆจริงๆเห็นด้วยคือหมายถึงว่า มัน จริงๆการเริ่มต้นง่ายๆผมรู้สึกมันคือเรื่องเงินก็ส่วนหนึ่งแต่สิ่งที่ง่ายกว่าก็คือเหมือนกับว่าแค่ให้เสรีภาพอะครับมันเรื่องแค่นี้เอง
หยุดแกล้งแล้วกัน ทำร้ายค่ะหยุดคือครั้งแรกที่เราฟ้องศาลปกครองนะคะศาลชั้นต้นศาลสูงสุดเนี่ยน่ารักท่านน่ารักมากๆเลยเราเห็นตั้งแต่ต้นเลยว่าท่านน่ารักมากๆเลย แต่ว่าศาลต้นเนี่ยชั้นต้นเนี่ยดิฉันมีโอกาสได้อ่านแถลงการณ์ แล้วก็เขาก็ให้โอกาสเราครั้งหนึ่งเราก็อ่าน ปัญหาทั้งหมดที่เราเจอไม่ว่าจะคุณเป็นหนังทุนใหญ่อย่างคุณหรือว่าหนังเล็กๆนอกระบบอย่างเราก็เจอคล้ายกันหมดปัญหาต่างๆนานาเราก็อ่านตามนั้นนะคะอย่างจากหัวใจเราพออ่านจบเนี่ยปรากฏว่า ศาลท่านหัวเราะ อันนั้นเป็นความรู้สึกที่เศร้ามากเหมือนกับว่าเขามองเราจะเป็นความบันเทิงแต่เราทุกคนที่ทำหนังเนี่ยมันโอ้โห กว่าจะได้แต่ละเรื่องนะคะเราทุ่มเทเราขยันเราทำงานทุ่มเทมากมาย มันไม่ใช่เป็นเรื่องแค่ว่าบันเทิงมันเป็นเรื่องใหญ่มากเป็นเรื่องจินตนาการของสังคมของแผ่นดินนะคะเราจะเป็นเสรีไม่ได้ถ้าเราไม่มีหนังภาพยนตร์ที่เสรี อันนี้ทรัพยากรมหาศาลประวัติศาสตร์ไทยทำไมขอเราแตะต้องได้ไหมคะนะคะ
อะไรนะ
<laughs> คำถามว่ายังไงนะคะตอนแรก
ในอนาคต
อ๋ออนาคต
เออ
ก็ วันว่าใน วันว่าวันนี้เสียงจากพวกเราทุกคนนะคะ หวังอย่างเดียวเลยค่ะว่าอนาคตขอให้ดีกว่าวันนี้ ในทุกๆด้านนะคะในทุกๆด้านแล้วก็ ไม่อยากให้ สังคมหรือคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องเกี่ยวกับวงการภาพยนตร์ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ก็อยากจะให้เวลามองก็อยากให้เห็นทุกๆคนจริงๆค่ะ
สุดท้ายอยากมีอะไรฝากบอกคนทำหนังด้วยกันไหมคะ
คนทำหนัง
มีอะไรอยากฝากบอกคนทำหนังด้วยกันไหมคะ
อ่ะบอสบ้างอ่ะบอสได้พูดบ้าง
โอเค คือบอสเป็นถือว่าเป็นตัวแทนที่เพิ่งเข้ามาในวงการภาพยนตร์นะครับก็คือที่ผ่านมาปกติก็จะทำคอนเทนต์ทำซีรีส์ต่างๆแล้วพอได้เข้ามาสัมผัสถึงภาพยนตร์อ่ะคือจริงๆหลงรักนะครับแล้วก็แต่รู้สึกสิ่งสำคัญที่สุดที่ได้มาทำหนังเรื่องนี้คือจริงๆมันคือความกล้ามันคือมันมีความรู้สึกลึกๆที่เราอยากจะทำภาพยนตร์อยากจะทำเรื่องที่เราเล่าครับก็รู้สึกว่าถ้าจะฝากอะไรก็คือฝากถึงเด็กๆที่มีความสนใจแล้วกันครับว่าจริงๆแล้วภาพยนตร์มันไม่ได้ไกลตัวมันพูดในสิ่งที่เราคิดและสิ่งที่เรานึกถึงได้อะไรเงี้ยครับก็คิดว่า ถือเป็นโอกาสแล้วก็เส้นทางใหม่ๆให้เด็กทุกคนแบบกล้ามาทำภาพยนตร์เหมือนกับที่ผมได้ลองทำครั้งนี้ครั้งแรกนะ
ของผมก็อยากจะเสริมทุกท่านที่พูดนะฮะ ในลักษณะของว่า ทุกครั้งที่เรามีงบประมาณหรือว่าสนับสนุนนะพวกเราคนทำหนังทุกคนนะผมเชื่อว่าเราพยายามจะนำเสนอภาพยนตร์ในทุกรูปแบบในทุก ประเภทที่ต้องทำอะฮะแต่ในขณะเดียวกันนะสิ่งหนึ่งที่ผมมองว่าบ้านเราอะยังขาดหรือน้อยไปก็คือเราไม่ได้พัฒนาคนดูฮะ คือตอนนี้ผมเชื่อว่าศักยภาพของคนทำหนังไทยอะพร้อมที่จะทำหนังในหลากหลายประเภทนะฮะแต่คนดูต่างหากหรือว่าภาครัฐก็ได้ฮะที่ยังไม่สนับสนุนในมิติของคนดูให้ได้มากเต็มที่ถ้าเรามีโอกาสทำให้คนดูหนังในประเทศเราได้ดูหนังในหลากหลายประเทศในหลายประเภทผมเชื่อว่าพวกเราที่อยากทำหนังกันเนี่ยเรามีโอกาสเหมือนหนังของพี่อิงหรืออะไรที่ว่ามาเนี่ยมันมีช่องทางในการนำเสนอและเปิดโอกาสให้กับหนังทุกประเภทได้เข้ามาผมว่าหนังไทยอ่ะ มันยังมีโอกาสไปได้อีกไกลฮะผมเชื่อในศักยภาพของพวกเราทุกคนว่าเราคงตั้งใจทำให้มันดีที่สุดขอให้คนดูเปิดใจรับเราแล้วมีคนส่งเสริมให้คนดูเข้าใจในหนังประเภทต่างๆที่เราพยายามนำเสนอให้มากขึ้นนะผมว่ามันจะดีขึ้นในอนาคตครับ